สวัสดีครับวันนี้พบกับช่างกวางร้านมะปรางเซอร์วิสอำเภอสะดาวจันทบุรี วันนี้มี iPhone สิบเอ็ด อาการตกน้ำมานะครับได้ทำการตรวจเช็คแล้วพบว่า บอร์ดช็อตมีปัญหานะครับ ไฟ พี พี สอง วี หกสาม แนนมีปัญหานะครับผมแล้วก็มีคราบน้ำในตัวบอร์ดล่างนิดหน่อยนะครับนี่ก็ได้ทำการแยกบอร์ดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปทำการซ่อมแซมครับ
เข้ามาเยอะกว่า
มาทีนี้เราก็มาบริหารแกนกลางกันครับ
ก็ ถ้าหมดนะหมายถึงลูกค้าก็จองมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
บริหารแกนกลางกันเลย
มันก็ จะเหมือนพวกสิบห้าโปรแม็ก ตัวนี้ก็จะ
มีเสียงเด็กน้อยเต็มร้านเลยวันนี้
เราไปดู ต่อมาอันนี้ไว้แล้วเดี๋ยวเครื่องก็คือเดี๋ยวพี่หมดไปคนลบให้ จ้า
โอเค ปึ๊บ สวยงาม
ไม่ส่งได้
อืม
เบอร์ลงท้ายห้าห้าค่ะ
โอเคครับสวยงาม เรียงกันสวยงาม นี่ครับผม iPhone สิบเอ็ด ตกน้ำ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมนี่นะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวรอลูกค้าประกอบเครื่องให้เสร็จสมบูรณ์แล้วก็เดี๋ยวรอลูกค้ามารับเครื่องกลับนะครับผมโอเค ตัวนี้ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ช่างกวางก็ต้องขอตัวไปแล้วครับผมสวัสดีครับ